เฮ้ สวัสดีเราอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's Plus นะครับผม หลายช่องเขาก็มาเล่นกันแล้วเนาะ เราก็อยากจะเล่นมากนะครับผม เอาง่ายๆว่ากูไม่มีตังค์ซื้อ Five Nights at Freddy ภาคแรก <laughs> อะไรมานั้นเดี๋ยวนะ ตกใจชิบหาย โอ้ มีเรื่อง โอ้ ไอ้นี่ใครวะเนี่ย ฟ็อกซี่ ตุ๊กตาใช่ไหมโอเค มีภาษา อย่างอื่นด้วย แล้วเสียงมึงไม่มีตอนแรกทำไม โอเค อย่านะขอเบาเสียงหน่อยนะ ไม่มีเบาเสียงว่ะ ผมรู้ว่าทุกคนแต่ละทุกคนก็คงอยากจะให้ ยินเสียงกรีดร้องของผมนะ แต่ คงไม่มีทางสำหรับเกมนี้หรอกถูกป่ะ <laughs> เอา โอเค เนื้อเรื่องก็คือไม่มีอะไรมากก็แค่ Five Nights at Freddy ภาคแรกแล้วแหละ แต่เป็นเวอร์ชันที่ สมจริงมากเลยนะครับผม แล้วก็ ผมได้ดูหนังFive Nights at Freddy ด้วย แต่ไม่ได้ดูในโรงนะ ดูในเว็บ เพราะว่ายังไม่มีตังค์ไปดูโรงนะครับผม โอเค เรามาดูโมเดลตัวเฟรดดี้ดีกว่าเนาะ เอาจริงๆมันมองไม่ออกว่ามันคือเฟรดดี้หรือ Golden Freddy วะ แต่มันก็คือเฟรดดี้แหละ โมเดลเฟรดดี้ค่อนข้างจะแปลกๆนิดนึงนะ แต่ทำไมไม่เห็นหน้าตาวะ โอเค มาดูตัวบอนนี่นะครับผมบอนนี่ค่อนข้างจะหน้าตาแบบ ดูๆหน่อย แต่เอาจริงๆมันยังคงเป็นต้นฉบับอยู่ก็คือมันไม่มีคิ้ว มันเป็นตัวที่มันไม่มีคิ้วอยู่ตัวเดียวนะครับบอนนี่เนี่ยน่าสงสารมากเลยนะครับผม เองไม่มีคิ้วอ่ะเพื่อน <laughs> โอเค อันนี้คือชิก้าใช่ไหม แต่ชิก้าน่ากลัวกว่าเวอร์ชันดั้งเดิมเยอะเลยอ่ะ เอาจริงๆ ผมไม่รู้นะ ผมคิดว่าไอชิก้าเนี่ย มันน่ากลัวกว่า ตัวอื่นมากเลยนะ ในโมเดล สมจริงของ Plus เนาะ ไอFive Nights at Freddy's Plus เนาะ คือ โมเดลชิก้ามันดูน่ากลัวกว่าบอนนี่เยอะกว่าเลยอ่ะ ฟ็อกซี่ไม่มีอะไรมากก็แค่ตาขาวข้างหนึ่งแล้วตาดำหายไปไหนครับแก ฟ็อกซี่ เท่นะเอาจริงๆเท่อยู่แล้วนะครับผมตั้งต้นฉบับแล้วตัวฉบับนี้เนาะแต่ Chica มันดูน่ากลัวมากเลยนะเว้ย น่ากลัวมากเลยอะ Chica เอ้ย กลัวคนทำเกมมีความแค้นอะไรกับ Chica หรือเปล่าวะทำไมสร้างโมเดลน่ากลัวกว่าโมเดลคนอื่นวะ ไม่รู้อะ แล้วมันมีคัพเค้กด้วยสิไอ้เหี้ยจงลงไปได้มีคัพเค้กด้วย โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม แต่เสียดายมากคือเขาไม่ได้พัฒนาแล้วนะครับผมเพราะว่า มันเป็นเหมือน Five Nights at Freddy's ดั้งเดิมนั่นแหละ ก็เลยน่าจะโดนเจ้าของเกมนั่นแหละไอ้นี่ทำไอ้นี่หรือเปล่ายกเลิกการค้าขายใน Steam หรือเปล่าแต่วันนี้ว่าผมไปเจอไฟล์นี้มาพอดีก็เลยแบบเอามาเล่นดูหน่อยนะครับผมโอเค ไปเลยดีกว่าแต่ก็ หลายช่องมีคนเล่นแล้วนะครับผม ช่องนี้ก็ขอเล่นบ้างนะครับผม ไหนๆเราก็มีประสบการณ์กับ Five Nights at Freddy Ho เอ้ยไม่ใช่ Five Nights at Horror นะครับผมคราวนี้เราก็ต้องมาเล่น Five Nights แบบต้นฉบับมากเรียกว่าต้นฉบับไม่ได้เนาะก็เรียกว่า เล่นเวอร์ชันที่ดูเถื่อนกว่าเอ้ยดูสมจริงกว่าเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับผม จริงๆภาคแรกมันก็สมจริงแหละแต่ภาคสองไอ้ภาคนี้มันก็สมจริงในอีกแบบหนึ่งนะครับผม เรียกว่าสมจริงไม่ได้เรียกว่า พร้อมจะกระแทกหน้าทุกคนด้วยนะครับผมโอเค วันนี้คงไม่ได้ยินเสียงร้องผมหรอกนะ หวังว่างั้นแหละ <laughs> โอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไม่ให้เสียเวลานะครับผมไปเลย อ๋อนี่หน้าตาเฟรดดี้แหละ ทำไมมึงนี้ข้างนอกมึงหน้าตาดูมืดมนมากเลยเพื่อน โอเค อ้าวคิดว่าต้องให้กดคลิก ยังไม่ได้คลิกเลย กินน้ำก่อน กด X เหรอ
Play and put your weary soul to rest. Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest and keep the gravity from pulling you to earth.
เอาจริงมาเนี่ย
I'd like to say that it gets more clear when it's more cloudy every day. But summer's gonna come and burn the stormy clouds and all the doubt away. Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different world. Say goodbye to
เดี๋ยวนะกูได้ยินเสียงเด็กใช่ไหม
rain. It's true.
That spring is coming to an end. You're not that fresh
อย่านี่มึงใช้ Spirit Box ใช่ไหม
anymore. I know what's there behind that door, and it's just waiting in the wings to pull you in. I know you think you're safe in here inside these insulated walls, but I can't hold this house together, not forever, yeah, soon it's gonna fall. Sleep, little girl, 'cause when you wake it's gonna be
เอาจริงๆเพลงฟังเพลินมากเลยนะเพลงเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเหมือนเสียงเด็กนะตอนไฟมันกระพริบ หรือตรวจสัญญาณนั่นแหละน่าจะเหมือนเราเช็คสัญญาณอะไรประมาณนั้น โดยใช้ไฟฉาย
Hello? Hello, hello. Well, welcome to Freddy Fazbear's Pizza. I know it won't be an easy job, although this must be a real treasure for you, considering your line of work and all. All in all, what is the exact essence of your being in this place?
เออ
2 weeks ago, one of our security guards working the night shift died here. His body was found in the costume of one of the non-working animatronics. We might have an idea who could have initiated this incident. A few years ago, we had a completely different pizzeria, but still filled with animatronics. As it turned out, the corpses of children were found in the old animatronics. Those robots standing on stage right now are those same animatronics, but in a new guise. To be honest, from that moment, I thought that it would never happen again. Basically, your work here is to follow the animatronics, find out who initiated the murders and for what reason. As I understand it, you're a pro on this, because looking for all sorts of mystical bastards is your job. Anyway, we'll hear from you next time.
เมื่อกี้เห็นมันมีรหัสด้วยแฮะ น่าสงสัย คงมีรหัสจริงๆแล้วแหละ แต่รหัสที่ว่านั้นอยู่ที่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง ยังไม่มีรหัสตรงนี้ด้วย ซึ่งเราไม่รู้ มันไม่มีบอก เราต้องการรหัสที่ว่านั้นเป็นรหัสอะไร อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อ๋อนั่นข้าง นั่นคราบเลือดใช่ไหมนะ อาจจะเป็นคราบสนิมแหละเราอาจจะคิดมากไปเอง ห้องนี้มืดตื้อเลย บรรยากาศมันก็พิ้วเกิน ตีสามนั่นน่ะ เหมือนคืนแรกจะไม่ค่อยมีอะไรหรอก มันยัง basic อยู่ นะ อันนั้นพับเพจใช่ไหมเนี่ยแต่พับเพจโมเดลหน้ากาก ดูสมจริงขึ้นเยอะ ถึงไอ้โมเดลดั้งเดิมมันจะดูโล้นๆก็เหอะ <laughs> แต่ก็ไม่แย่ กำลังหาหมีให้กดเลย เฮ้ๆๆบอกแล้ววันนี้ ไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องผมหรอกบอกเลย แต่รหัสคืออะไร อันนี้พับเพจใช่ไหมเนี่ย เราต้องมองรอบๆก่อน โอเค Chica อยู่ไหน บ็อกซี่ บอนนี่ โอ้ บอนนี่อยู่นี่ Chica อยู่นี่ เฟดดี้มันก็มาใช่ไหมนะ เฮ้ๆไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องผมหรอกบอกเลย ชิกะ ชิกะ บอกสิมึงไม่ต้องมาโอ้โห ขยับสักหน่อยก็ดีนะลูกกล้องอะ กูว่า <laughs> ผมบอกได้เลยว่าเราสามารถรู้การเดินของเสียงของพวกมันได้ เจ๋ง เดี๋ยวเวลาลุยคืนที่สองแล้วเพราะคืนแรกมัน ไม่ค่อยมีอะไรมากคืนที่สองเนี่ยสิ <laughs> มันไหลแล้วไปเลยดีกว่า อย่าบอกว่าเราต้องตรวจสัญญาณต่อ
Lay and put your weary soul to rest. Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest and keep the gravity from pulling you to earth. I'd like to say this gets more clear when it's more cloudy every day. But summer's gonna come and burn the stormy clouds and all the doubt away.
โอเคคิดเอง
Little be a different world.
What?
So close your eyes and say goodbye to spring. The spring is coming to an end. You're not that fragile anymore. I know what's there behind that door, and it's just waiting in the wings to pull you in. I know you think you're safe in here inside these insulated walls.
เอ้ยเดี๋ยวนะ มีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีรหัสตรงนี้
Together, not forever, yeah, but soon it's gonna fall.
เรารู้แล้ว
Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different world. Everything.
ไม่มี แต่ ผมคิดว่าชิก้ามันดูน่ากลัวแปลกๆว่ะ ผมไม่ได้มีอคติกับตัวละครชิก้านะแต่ว่าโมเดลมันดูน่ากลัวแปลกๆนะ นี่ขยับกล้องไม่ได้
Hello, hello, hello. So, I received your report from, your last night. Really good. At least, now we know that the animatronics do not move programmatically, since they simply would not be able to leave the dining room to their system. It turns out that our assumption that control may be dependent on souls is particle has a right to exist. Well, keep up the good work. We have 4 more days before the pizzeria closes. Good luck.
โอเค ประเด็นคือไอ้กล้อง3น่ะ มันใช้รหัสอะไร มัว มีตัวหนึ่งเดินอยู่ เป็นชิกะ ไม่รู้คุณเธอเดินไปไหนละ ชิกะน่าจะอยู่ด้านนี้ เห็นแล้ว ไงชิกะ น่ากลัวชิบหาย รหัสคืออะไรวะ เราไม่ค่อยเสี่ยงในการใช้การคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วสิ 0ตอนนี้ไปไหน นายจะไปไหนนะเพื่อน นายคือตัวละครโปรดของเราเลยนะ โอ้อย่าจะออกไปข้างนอกเลยสิ ชิก้า แต่ชิก้าหน้าตา ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย ผมคิดว่าชิก้ามันน่ากลัวนะโมเดลเนี้ย เฟดดี้ยังนิ่งอยู่นะชิก้า กูตกใจเนี่ยวันนี้ นายเป็นตัวละครโปรดของเราเลยนะ และนายจะไปไหนแล้วนะ ตอนนี้นายสั่นทำไมอ่ะ เราค่อยๆพูดค่อยๆตาก็ได้เพื่อน โอเค โอ้ชิบหายแล้ว เราบริหารไฟได้ดีกว่าคนอื่นเขาอยู่เนี่ย แค่คืนนี้วันเดียวแหละมึง เฮ้ไอ้เฟรดดี้ กูได้ยินเสียงมึงนะ <laughs> ตึก ตึก ดี โอเค จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เนอะ โอเค เรามาดู SV กันนะครับผมเรามาดูโมเดลเจ้าเฟดดี้กันก่อนโอ้เฟดดี้มีชุดด้วยเหรอ ไม่ได้สังเกต โอเคเรามาดูโมเดลใกล้ๆกันเลยดีกว่าโอ้เฟดดี้มีชุดด้วยเหรอ โมเดลเฟดดี้มีชุดด้วย อันนี้คืออะไรอะ เพหรืออะไร ไม่แน่ใจ โอ้ยนี้ การสร้างอ๋อโห เฮ้ย เฮ้ยดีนะดีนะ ออกแบบมาดีออกแบบมาดี มันจะมีช็อตดีด้วยเหรออ๋อนี่ช็อตเราตายใช่ไหมเนี่ย น่าใช่ช็อตเราตายนะครับผม ก็ยังคงคมสึกเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ดูน่ารักสดใสแต่มาดูอันนี้ไอ้เหี้ยคนละด้านกัน อ๋อดีเฟดดี้ อ๋ออันนี้ร้าน แต่อันนี้น่าเป็นกล้องเรา ฮะมีท่านี้ด้วยเหรอ โอ้บอนนี่นายมันเท่มากเลย แต่ ก็ชุดกระต่ายดีกว่า ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ โอเคตอนแรกกูตกใจเฟดดี้ก่อน <laughs> W อ๋อน่าจะเป็นเหมือน เราคนในนี่ทำ เกมเนาะน่าจะประมาณนั้น โอเค อันนี้อะไร อาจจะ ก็ได้พี่ อ๋อนี่ก็น่าจะเป็นปรับระดับความยาก คิดว่างั้น โอเค เดี๋ยว ชิก้าทำไมเขาออกแบบโมเดลลูกตามึงอย่างนั้นวะเพื่อน ว่าลูกตาอยู่นี่วะ ไม่รู้แหละ ดู ไอ้นี่ไม่มีตาเลยเหรอไม่มีลูกตาเลยเหรอ โอเค โอเคก็ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตา รูปร่างดีกว่าอันนี้น่าจะ บันนี่และสายมันสุดแค่ตรงนี้เหรอวะ <laughs> Chica เอ้าเดี๋ยวนะ ไม่ใช่คัพเค้กเหรอ ก็คัพเค้กนะแต่เป็นเวอร์ชั่นแบบ มีตัว คำใครอยู่ในหนังว่าน่ากลัวอีก โอ้ฟ็อกซี่ เอ้ยแต่ก็ยัง แต่โมเดลแรกๆของ ตัวฟ็อกซี่รู้สึกจะผอมมากเลยนะ อันนี้มันดูแบบมีเนื้อมีหนังหน่อยๆนึง <laughs> โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเป็นไงล่ะหนึ่งคืนที่1กับคืนที่2ผมไงผมก็ไม่โดนอยู่แล้วนะครับผมมีทางร้องแน่นอน 100% นะครับผม โอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะครับ ก็ขอตัวก่อนละ บ๊ายบาย